ประกอบเครื่องเสร็จ รถเดินเบาไม่ได้ครับ สาเหตุมาจากอะไร มาดูกันครับ สตาร์ทติดก็ยากนะครับ ติดแล้วเดินเบาไม่ได้ครับ อ่าลองสตาร์ท ประกอบเสร็จใหม่ๆเลยครับ สตาร์ทติดก็ยากครับ อ่าลองสตาร์ทมือ ติดแล้วครับ เร่ง เร่งก็ไม่ค่อยสะดวกครับ เร่งสะดุดสะดุดครับ พอปล่อยมือดับครับ เกือบหลงทางครับ ผมทำยังไงล่ะครับ ผมลองเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวเทียนหัวใหม่นะครับ มาดูกันครับ ว่าจะสตาร์ทติดง่ายไหม เปิดกุญแจ สตาร์ทเท้าก่อน ยัง อ่า สตาร์ทมือทีนี้ สตาร์ทเท้าเข้า ยากๆหน่อย สตาร์ทมือทีเดียวติดนะครับ อ่า เร่ง เร่งรู้สึกว่า ไปตามมือเราครับ ดูนะครับว่าเขาจะเดินเบาได้ไหม เดินเบาได้แหละครับ ฝาก เพื่อนๆช่างหรือน้องมือใหม่นะครับ อย่าหลงทางครับ เพราะว่าผมเกือบหลงทางแล้วครับ